สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการ คิด ติด แชร์ รายการที่จะพาเพื่อนๆมาสนุกไปพร้อมกับสาระน่ารู้ต่างๆ ที่พวกเราจะนำมาแชร์กันในวันนี้ กับผมเด็กชายพรหมพิริยะแป้นแก้ว ชั้นประถมศึกษาปีที่ หก คณะกรรมการสภานักเรียนโรงเรียนอนุบาลปราจีนบุรี ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ในวันนี้พวกเราจะพาเพื่อนๆมารู้จักกับตึกเจ้าพระยาอภัยภูเบศร ซึ่งเป็นสถานที่สำคัญคู่กับประวัติศาสตร์ท้องถิ่นของเรามาอย่างยาวนาน ภายใต้กิจกรรม ที เอส ซี The Best History สืบสาน สร้างสรรค์ แบ่งปันอดีต ถ้าเพื่อนๆพร้อมกันแล้วไปรับชมกันเลย
ตึกเจ้าพระยาอภัยภูเบศรตั้งอยู่ในบริเวณโรงพยาบาลเจ้าพระยาอภัยภูเบศร ตำบลท่างาม อำเภอเมือง จังหวัดปราจีนบุรี ในปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยห้าสิบสอง ตึกเจ้าพระยาอภัยภูเบศรได้ถูกสร้างขึ้นจากความจงรักภักดีของเจ้าพระยาอภัยภูเบศร ด้วยความประสงค์จะใช้เป็นที่ประทับ รับเสด็จพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว ในวโรกาสที่เสด็จประพาสเมืองปราจีนบุรี แต่สวรรคตเสียก่อน ตึกหลังนี้จึงได้ใช้รับเสด็จพระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัวแทน ตึกหลังนี้เป็นมรดกตกทอดมาเป็นของพระยาอภัยวงศ์วรเชษฐ์และพระนางเจ้าสุวัฒนา พระวรราชเทวี ซึ่งเป็นหลานของพระยาอภัยวงศ์วรเชษฐ์ได้กรรมสิทธิ์ในการครอบครอง จึงได้ประทานตึกหลังนี้แก่มณฑลทหารบกที่สอง ตั้งเป็นสถานพยาบาล ต่อมาทางจังหวัดปราจีนบุรี ขอโอนมาเปิดใช้เป็นโรงพยาบาลประจำจังหวัด ใช้ชื่อว่า โรงพยาบาลเจ้าพระยาอภัยภูเบศร ภายหลังโรงพยาบาลได้รับงบประมาณสิ่งก่อสร้างเป็นอาคารผู้ป่วย ตึกหลังนี้มิได้ใช้เป็นสถานที่บริการผู้ป่วย และได้รับอนุรักษ์ไว้นับแต่บัดนั้นเป็นต้นมา ต่อมาในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบเจ็ด โรงพยาบาลจึงจัดทำเป็นพิพิธภัณฑ์การแพทย์แผนไทย เพื่อให้เป็นแหล่งการศึกษาค้นคว้าเกี่ยวกับสมุนไพรไทย ให้กับประชาชนทั่วไปได้เยี่ยมชม จนถึงปัจจุบัน
เป็นอย่างไรกันบ้างครับ กับสาระน่ารู้ที่พวกเรามาแชร์ให้เพื่อนๆได้รับชมกัน ฝากกดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะครับ บ๊ายบาย